รายงานสถานการณ์ค่ะ ตอนนี้ยุ้ยก็อยู่ที่หน้างานเหมืองแล้วนะคะ และที่นี่ค่ะมีใช้รถขุด Lonking ด้วย อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกใช้แบรนด์ Lonking เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของกันดีกว่าค่ะ โอ้ นี่ไงเจ้าของรถขุด ซี ดี เอ็ม หกสองสองห้า และ ซี ดี เอ็ม หกสองศูนย์ห้า นะคะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อวีรพงศ์ครับ ของเราทำเมืองหิน
ค่ะ
หินก่อสร้าง
อืม
ตรงนี้เป็นพื้นที่ของบริษัทปราจีนบุรีเมืองหินครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้ซื้อตัว Lonking หกสองสองห้า กับ หกสองศูนย์ห้า เพิ่มเข้ามา
อ๋อ สองรุ่นเลยของรอนคิง
สองรุ่นใช่
ค่ะ
ก็ประทับใจนะครับ ด้วยงานของเราที่เป็นทำการทำงานต่อเนื่อง
ค่ะ
ไม่ได้หยุดพักเลยวันหนึ่ง สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงอ่ะวันหนึ่งกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตร
โอ้
แล้วก็ยืนตักมันเนี่ยต่อเนื่องมาเนี่ยทุกวันทุกวันยาวไม่ค่อยได้พักด้วยซ้ำรถไม่ได้มีปัญหาอะไร
ยาวๆเลย ทั้งสองรุ่นเลยไหมคะ
ทั้งทั้งสองรุ่น รถใช้งานดีครับ
ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ตอบโจทย์ในทุกๆเรื่อง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานต่อเนื่อง ตั้งแต่ผมใช้มาไม่เคยเสียเลยครับ เอาง่ายๆ
โอ้
อย่างเช่นคันที่ตักอยู่ตรงเนี้ยผมใช้ตักหินยืนตักหินเป็นประจำเลย
ค่ะ
ยืนตักมาอยู่นี่ประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะ
ครับครับถ้าเป็นงานเหมืองหนักๆเราเลยเนี่ยทำอยู่
ค่ะ
สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวัน
อ๋อ
ผมทำงานต่อเนื่องดูได้เลยครับเนี่ยตักหินใหญ่ใส่รถบรรทุกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปกติถ้าเป็นรถยี่ห้ออื่นอ่ะมันจะต้องมี
ค่ะ
สองร้อย สองร้อยบวกอยู่แล้ว แต่คันนี้เติมอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อวัน
ก็คือเอาอยู่
เอาอยู่ผมเป็นลูกค้าของ World Tractor
ค่ะ
อ่าพี่เบียร์เป็นเซลล์ประจำบริษัทผมเขาก็แนะนำมาฟังเขาแล้วก็คิดอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองสาม เดือน
โอ้นานอยู่
เขาพยายามแนะนำมา
ค่ะ
ไอ้เราก็ด้วยความกลัวของแบรนด์จีนด้วยครั้งแรกๆอ่ะก็เลยว่าเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วพอมีทางพี่ตูนเป็นทางผู้บริหารก็มาคุยด้วยเขาบอกว่ายังไงอ่ะผมก็ดูแลลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงด้วยความที่เรามั่นใจใน
ค่ะ
World Tractor
ค่ะ
เราก็เลยไม่ไม่ได้ติดปัญหากับแบรนด์
ก็เลยทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของ Lonking เข้ามา
ใช่ครับ
ก็คือไม่ผิดหวังที่ตัดสินใจใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ก็ฝากถึงทางเจ้าของธุรกิจทุกคนนะครับด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าประหยัดน้ำมันที่ค่อนข้างพอใจมากลองรับพิจารณาดูครับ